ให้ความสนใจกับชายชราตรงหน้าคุณ การสูบบุหรี่ดื่มเหล้าและการนอนดึกเป็นเวลานานทำให้เกิดไขมันเกาะตับอย่างรุนแรง ดูแลตัวเองไม่ได้ ลูกสาวของฉันมีความคิดที่จะลองดู ฉันให้ยาเม็ดป้องกันตับให้พ่อ ไม่เคยคาดหวัง กินเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ค่าไขมันเกาะตับก็ลดลง นี่คือสิ่งที่ไขมันพอกตับกลัวที่สุด รับประทานยาหนึ่งเม็ดทุกวัน กำจัดทุกปัญหาตับ ที่สำคัญคือถูกกว่าค่าอาหาร มันใช้งานง่ายหรือไม่ คุณจะรู้ถ้าคุณลองด้วยตัวเอง
ทำไมคนไทยถึงยอมเสียเงินมากมายเพื่อไปถูกมีด ฉันไม่อยากเสียเงินสักสองสามเหรียญด้วย ลองใช้โสมคุตสุและ Astragalus แบบเม็ดดูไหม คุณต้องไม่ใช้สิ่งนี้มากเกินไป ฉันกลัวหลังจากที่คุณใช้หมด ฉันไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย นี่คือไขมันพอกตับ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับต่างๆ ต่างมองหาสิ่งนี้ โสมกวาวเครือ Astragalus ชนิดเม็ด รับประทานเป็นเวลา ห้า นาที คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้ดีแค่ไหน มันรุนแรงเป็นพิเศษ ไม่สำคัญว่าคุณจะอายุ สามสิบ หรือ สี่สิบ ปี หรือ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปี ฉันต้องลองจริงๆ สาม วัน แค่ สาม วัน มันใช้งานง่ายหรือไม่ คุณลองก่อน ให้คำอธิบายกับตัวเอง ท้องใหญ่ กินมัน ตับไม่ดี กินมัน เหงื่อออกทุกครั้งที่คุณเคลื่อนไหว กินมัน เหนื่อย กินมัน ปากขมและมีกลิ่นปาก กินมัน นอนไม่หลับและฝัน กินมัน อาการชาที่มือและเท้า กินมัน เล็บที่มีเส้นแนวตั้ง กินยังไงก็ได้ อย่าหลงกลอีกเลย โสมแท้คุตสุและ Astragalus ชนิดเม็ด มีลักษณะเช่นนี้ เพื่อนตับไม่ดีโปรดทราบ อย่าซื้อผ่านช่องทางอื่น ซื้อผ่านลิงก์วิดีโอนี้ นี่คือโสมแท้คุตสุและ Astragalus ชนิดเม็ด ฉันซื้อยาเม็ดป้องกันตับ ไม่ใช่ของแท้ กรุณาส่งคืนให้ฉันด้วย ราคาก็แพงเกินไป คุณสามารถส่งคืนให้ฉันได้เช่นกัน ตอนนี้ส่งตรงจากผู้ผลิตต้นทาง ปรากฏว่าราคาขวดละ คุณสามารถซื้อสองขวดตอนนี้ โสมกวาวเครือ Astragalus ชนิดเม็ด เพียงเพิ่มจำนวนวันนี้ ไม่มีการเพิ่มราคา ลำตัวหนาและเอวกลม ท้องจะใหญ่เท่ากับคนท้อง นอนไม่หลับและฝัน พลิกตัวไปมานอนไม่หลับ เหนื่อย รู้สึกไม่สดใสทั้งวัน เพียงแค่ยืนยัน กินมันเป็นเวลาสองสัปดาห์ ไม่ต้องกังวลกับปัญหาไขมันพอกตับอีกต่อไป ยาเม็ดป้องกันตับนี้ ใช้ทฤษฎีการแพทย์แผนจีน ผสมผสานเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถปรับปรุงปัญหาตับของคุณจากภายนอกสู่ภายใน เขาเชี่ยวชาญในการรักษาปัญหาเกี่ยวกับตับ ลำตัวหนาและเอวกลม นอนไม่หลับและเหนื่อยล้า ปัสสาวะมีสีเหลืองเหมือนชา ผมมันและผมร่วง แขนขาหนัก พัฒนาโดยคนไม่มีพลังงาน คุณจะรู้สึกสบายมากหลังจากรับประทานอาหารเป็นเวลา ห้า นาที อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาเริ่มกันเลย